แจกสูตรโกงการลดพุงทำเพิ่มนอกจากออกกำลังกาย ยิ่งทำยิ่งลดได้เร็ว เป็นยังไงต้องฟังให้จบ นั่นก็คือการทำ Neat หรือ Non-exercise activity thermogenesis เป็นการช่วยให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่ทำให้ลดพุงได้ไว เพิ่มนอกจากการออกกำลังกายแค่อย่างเดียว ได้แก่การทำ Fidgeting หรือว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบขยุกขยิก ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะทำอยู่แล้ว อย่างเช่นการนั่งสั่นขาแบบนี้ การนั่งเคาะปากกา หรือว่าการเคาะนิ้ว ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มการใช้พลังงานขึ้นมาได้อีกส่วนหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ หมอยังสนับสนุนให้คุณหาโอกาสในการเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ เช่น เวลาที่คุณอยู่ออฟฟิศ คุณอาจจะยืน หรือว่าเดินบ่อยๆนะครับ หรือการทำความสะอาดบ้านแทนการจ้างแม่บ้าน การเดินช้อปปิ้ง จ่ายตลาด ใครอยากลดพุงลดน้ำหนักแบบง่ายๆ ทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอดนี้เลย